5 คำพูดต่อไปนี้นะครับ ไม่ควรพูดนะครับ เพราะเป็น 5 คำพูดดึงดูดพลังงานลบเข้ามาในชีวิตนะครับ ยิ่งพูดยิ่งจน ชีวิตยิ่งแย่ มีอะไรบ้างมาดูกัน เริ่มจากคำแรกครับคำนี้ครับ เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญของชีวิตนะครับอ่ะเคยเจอไหมครับประโยคนี้ เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญเจอไหมประโยคนี้นะครับ เป็นประโยคที่เรียกได้ว่าพาจนเลยนะครับ เมื่อคุณพูดคำนี้ออกไปนะครับ คุณเนี่ยกำลังดึงดูดนะครับ เรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่ไม่พึงปรารถนาเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะครับ เพราะว่าคุณพูดเองนี่เงินไม่สำคัญนะครับ แน่นอนว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์คือเงินนะครับ ทุกอย่างเราใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน คุณจะทำอาชีพอะไร คุณจะเป็นคนแบบไหน ยังไงคุณก็ต้องใช้เงิน ดังนั้นเนี่ยเงินสำคัญแน่นอนนะครับ การที่คุณพูดว่าเงินไม่สำคัญเนี่ยนอกจากการโกหกความจริงแล้วนะครับ มันเป็นการโกหกความจริงนะ มันยังเป็นคำพูดที่ดึงดูดเรื่องลบๆ ดึงดูดเรื่องผิดหวัง ดึงดูดเรื่องไม่ได้ดั่งใจทางการเงินเข้ามาในชีวิตคุณด้วย ดังนั้นคำนี้นะครับ อย่าพูดนะครับ ยิ่งพูดยิ่งจนนะครับ ยิ่งพูดยิ่งแย่ ยิ่งพูดยิ่งพังนะครับคำว่าเงินไม่สำคัญเนี่ยอย่าพูดเลยนะครับ เก็บไว้นะ เพราะมันเป็นการโกหกความจริง มันเป็นการที่เราไม่ยอมรับความจริงด้วยนะครับ ทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมันใช้เงินซื้อหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าอาหารนะครับ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย บางคนบอกไปขอคนอื่นเอาสิ แล้วคนที่เขาให้คุณเขาใช้เงินซื้อมาไหมครับ แน่นอนต้องมีสักคนแหละที่ให้คุณแล้วเขาเอาเงินซื้อมาเขาถึงเอามาให้คุณ ดังนั้นเนี่ยอย่าโกหกความจริงครับ เพราะว่ามันบาปด้วยนะ ข้อที่2นะครับ คนรวยไม่มีความสุข โอ้ยประโยคนี้เคยเจอไหม คนรวยไม่มีความสุข จะรวยไปทำไม คนรวยไม่มีความสุขนะครับ คนรวยเนี่ยนะทุกข์คนรวยเครียด คนรวยต้องแข่งขัน คนรวยเนี่ยต้องดิ้นรนนะฮะผมจะบอกงี้ฮะ ถ้าคนรวยไม่มีความสุขเนี่ย พูดตรงๆนะครับ แล้วคนที่ขัดสนคุณคิดว่ามีความสุขไหมครับ แน่นอนฮะ ผมพูดตามความจริงเลยว่า เงินเนี่ยสามารถซื้อปัจจัยภายนอกได้ทุกอย่าง แต่ปัจจัยภายในเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใจและจิตวิญญาณนะครับ ซึ่งถ้าคุณฝึกจิตถึง คุณปฏิบัติถึง คุณจะพูดคำนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด ไม่ใช่เรื่องที่แปลก แต่ถ้าคุณยังฝึกจิตไม่ถึง ปฏิบัติจิตไม่ถึง ผมบอกเลยคำนี้อย่าพูดครับ มันเป็นเหมือนคนคำพูดคนขี้ฉา พูดตรงๆเลยนะครับ ยิ่งคุณพูดนะครับ ชีวิตคุณยิ่งแย่ ชีวิตคุณยิ่งพัง เพราะคุณกำลัง โกหกแม้กระทั่งตัวเองนะครับ อิจฉาเขาและยังโกหกตัวเองอีก ตัวเองอยากรวยใจจะขาดเล่นหวยทุกงวด แต่ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง หรือบางคนไม่ถูกเลยก็ไม่รู้นะ แต่ยังกล้ามาพูดคนรวยไม่มีความสุข ตัวเองยังซื้อทุกงวดอ่ะ คืออย่าโกหกตัวเองครับ คนเราเวลาอยากได้อะไร อย่าโกหกตัวเอง อย่าปิดบังตัวเองนะครับ อย่าหลอกตัวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำนี้ไม่ควรพูดเป็นอย่างยิ่งนะครับผม มาต่อครับคำที่3นะครับ คือคำนี้ครับ เดี๋ยวทำเคยเจอคำนี้ไหมครับ เดี๋ยวทำคำนี้นะครับเป็นคำทำลายโอกาสเราเลยนะครับ เป็นคำที่ทำลายโอกาสในการแสวงหาธุรกิจหรือการเงินใหม่ๆของเราเลยนะครับ แน่นอนว่าการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยค่อยๆถอยหลังพลาดโอกาสดีๆนะครับ คุณพูดคำว่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคุณเจอคนที่เก่งกว่าดีกว่าคุณมาทำเมื่อไหร่เนี่ยคุณไม่มีโอกาสแล้วนะครับเขาเอาลูกค้าคุณไปเขาเอาโอกาสดีๆทางการเงินไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำว่าเดี๋ยวทำเนี่ยเลิกพูดครับอย่าพูดนะครับ ก็คำนี้เป็นคำที่ไม่ควรพูดเป็นอย่างยิ่งนะครับ ยิ่งพูดต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจเจ้านายที่มีเงินมีทองเนี่ยเขาจะประเมินคุณว่าคุณแบบไม่มีศักยภาพอะไม่กระตือรือร้น มีโอกาสที่จะถูกดองตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำว่าเดี๋ยวทำอย่าไปพูดนะครับสำคัญมากๆนะครับคำนี้นะห้ามพูดนะคำที่สี่ครับทำไม่ได้นะครับคำนี้นะครับอย่าพูดนะการที่คุณพูดคำนี้มันเป็นการตอกย้ำกับจิตวิญญาณของตัวคุณเองว่าคุณเนี่ยไม่มีความสามารถไม่มีศักยภาพมากพอที่จะทำมันให้สำเร็จได้หรอก มันเป็นการปิดโอกาสตัวเองนะครับทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับผมดังนั้นเนี่ยคำนี้อย่าพูดมันเป็นคำที่ปิดกั้นตัวเองปิดกั้นชีวิตปิดกั้นโอกาสปิดกั้นการลงมือทำนะครับย้อนกลับไปตอนที่ผมทำ YouTube ช่องแรกสุดเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยผมพูดตรงๆว่า ยอดวิวขึ้นช้ามากยอดซับอะช่วงแรกขึ้นวันละ1คน2คนน่ะโอ้โหคือแบบท้ออะหมดกำลังใจอะถ้าวันนั้นนะครับผมพูดคำนี้นะครับทำไม่ได้ทุกวันนี้ผมคงไม่สามารถมีรายได้จาก YouTube ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยคำนี้ขอร้องอย่าพูดนะครับอย่าพูดเด็ดขาดนะคำว่าทำไม่ได้นะครับผม ข้อที่5ครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ฉันไม่อยากรวย เคยเจอไหมคนพูดแบบนี้ ฉันไม่อยากรวยนะครับ นี่ คือบางคนน่ะ ถ้าไม่อยากรวยจริงๆแล้วพูดเนี่ย ก็ถือว่าเขาพูดความจริงนะ ก็ปล่อยเขานะครับ มันมีนะครับ คนที่ไม่อยากรวยเนี่ย มีจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้กวนนะครับ มีบางคนไม่อยากรวยจริงๆ ก็ปล่อยเขา อันนี้เราปล่อยเขานะครับ แต่จะมีบางคนนะครับที่อยากรวย ซื้อทุกงวด ผมบอกไปแล้ว ซื้อทุกงวด ลุ้นทุกงวด หวังรางวัลที่1ทุกงวด แต่กลับพูดว่าอะไรครับ ไม่อยากรวย ตัวเองยังโกหกเลยครับ คุณคิดว่าสิ่งต่างๆ จักรวาลฟ้าดิน เขาจะให้คุณรวยไหมครับ ไม่มีทางครับ อยากรวยบอกอยากรวย ไม่ต้องอาย ใครจะล้อ ใครจะแขวะกรรมเขา ไม่ใช่กรรมเราครับ ดังนั้นเนี่ย อย่าพูดคำนี้นะครับ ถ้ากลัวคนล้อนะครับอย่างผมยอมรับเนาะ เมื่อก่อนผมอาจจะอยู่ในสังคมที่ไม่ได้ดีมากนะครับ ถ้าพูดว่าอยากรวยเนี่ย เดี๋ยวจะมีพวกชอบแซวนะครับ ก็ไม่ต้องพูดนะครับ ไม่พูดอะไรเลยนะครับ เป้าหมายตัวเองก็ไม่ค่อยพูดนะ ถ้าไม่จำเป็นหรืออาจารย์ไม่ถามก็ไม่พูดนะครับ อย่าพูดนะครับคำนี้ อันนี้เป็น5คำนะครับพาจนไม่ควรพูด อย่าพูดเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพูดประชดนะครับ หรือพูดเพราะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ อย่าพูดนะครับ มันจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามา ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าตัวผมเองพูดในเมื่ออดีตเนี่ย ตอนที่ผมเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ มันยากมากนะครับ จับทางอะไรไม่ได้เลย บอกเลยครับ ชีวิตผมวันนี้ไม่มีสิทธิ์มีรายได้จากออนไลน์เลยนะครับ ทุกวันนี้ที่เราประสบความสำเร็จในออนไลน์ สามารถมีเงินจากออนไลน์ได้เนี่ย เพราะผมเนี่ยไม่พูดคำนี้เลยนะครับทำไม่ได้เนี่ยผมไม่พูดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดติดตามแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจคอร์สเรียนสอนหาเงินออนไลน์ทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ